สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ จุกในใจเปิดโพสต์เบิร์ดเทคนิคถึงแตงโมเอ่ยคำขอโทษเรื่อง เรียกว่าเป็นโพสต์ที่จุกในใจสุดๆ กับสตอรี่วันวาเลนไทน์ของเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มของดาราสาวผู้จากไป แตงโมนิดา ซึ่งเบิร์ดได้เอ่ยคำขอโทษถึงแตงโม หลังโพสต์วันวาเลนไทน์ถึงแฟนสาวช้าไปอีกวัน โดยเบิร์ดเผยว่า I'm sorry I'm late Happy Valentine Day twenty twenty-five You and me ขอโทษที่สาย สุขสันต์วันวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบห้า คุณ และผม เรียกว่าเป็นประโยคสั้นๆ แต่สะเทือนใจมากๆ